นะเริ่มเลยนั่นนี่อะไรกันครับเนี่ยเกมมาปุ๊บซื้อปั๊บไลฟ์ปุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปครับมากับ Monster Harvest นะครับชื่อฟาร์มว่าหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมตัวละครแม่งผมว่าตัวละครมันเลือกให้เลือกน้อยไปหน่อยก็คงต้องเอาตัวนี้แหละไป
NaKaMa.
ฮ่า เสียงเพลงการทำฟาร์มอันสดใส ตึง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 เนื้อเรื่องเกี่ยวกับรู้สคริปต์ Good morning นะครับนายตื่นเต้นไหมที่ วันแรกของฟาร์มนะฮะเดี๋ยวฉันจะไปแนะนำเมืองอะไรของมันก็ไม่รู้ข้าม มาแล้วทำไมนายไม่ลองใช้ อุปกรณ์ที่อยู่ใน ตัวเราอยู่ล่ะต้นไม้ต้นไม้เลย โบ๊ะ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  ไอเด็ก นี่นอนนอนแค่ไปตอนคืนครับ ง่วงไวใจยังเช้าเลยไม่มันทำงานไอ้นี่ไงมันเหนื่อยคืนแรกเราน่าจะอยู่ที่นี่มั้งถ้าจำผมจะผิดเออคืนแรกเราไปไหนไม่ได้ครับเราต้องคือมันบังคับให้เราอยู่บ้านนั่นแหละเคลียร์บ้านนะครับ ไปเลยเกมนี้เราจะไม่สามารถ craft item ได้จนกว่าเราจะ level up นะครับมันจะมีแถบ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เห็นปะขุดไม่ได้แล้วพูดผิด นอน นอนแล้วคืนแรกนี่วิธีหาเงินต้นเกมครับคนดูโบ๊ะโบ๊ะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> นี่นี่แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นป้ายถ้าเทียบกับ Harvest Moon มันจะเป็นกล่องขายของใช่ไหมอันนี้เป็นป้ายขายของไปเลยไปเลยพรมนะครับเก้าอี้โซฟาแล้วก็โต๊ะนะครับไปครับยกเข้าบ้านตัวเองเข้าเมืองกันแล้วเราเข้าเมืองกันแล้วตรงนี้ก็ จากตรง demo ก็ไม่มีอะไรนะมันจะเป็นเหมือนแบบเอาไว้ตัดต้นไม้อ่ะแล้วก็จะมีของป่าให้เก็บ ให้แฟนนี่เมือง อันนี้เป็นศูนย์เมืองเดี๋ยวเราไปชมเมืองกันว่ามีบ้านอะไรบ้าง เอ็น พี ซี ชื่อกัปตันแอชนะครับ General Store อันนี้ขายพวกเอ่อเมล็ดดูดูหน้าคนขายดิไอสัตว์หน้ามึงไม่น่าไม่น่าขายของได้มึงมึงคือโจรอะ สภาพคุณคือโจรอะคุณคุณคุณคาคาซิดี้นะเมล็ดอันนี้รวยอันบนอะแต่ว่าใช้เวลานานใช้เวลาหกวันในการโตนะครับอันล่างใช้เวลาสี่วันแต่เราซื้อไปอีกเก้าเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลักของมาขายหรือเปล่า <laughs> อย่าคุณอย่าบูลลี่ตัวละครคุณดูบอกว่ามึงก่อนเลยพี่ <laughs> มึงบูลลี่คนแรกเลยเกมนี้จะแปลกสักหน่อยเวลาจะไปทางอื่นนะเนี่ยเราต้องใช้เงินในการปลดล็อกทางนะมันไม่ได้เหมือนพวกเกมฟาร์มอื่นที่แบบเราต้อง interact กับ เอ็น พี ซี เราต้องทำ quest เราต้องหาของมาใส่อันนี้ไม่ใช่ใช้เงินแก้ปัญหาใช่ใช่มันทุนนิยมครับบนซ้ายเออเนี่ยบนซ้ายตอนที่ผมเล่น demo มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเนี่ยนะไอ้เกมนี้กระโดดได้ด้วยผมผมลืมบอกกด spacebar กระโดดโอ้โห โอ้โห โอ้โห เหมือนมึงเหงาพี่ อันนี้บ้านอะไรวะจำไม่ได้เข้าไปดูบ้านคนบ้านใครก็ยังดีนะมันยังยกโซฟาบ้านคนอื่นไม่ได้ไม่งั้นผมรวยแล้วไปดีกว่าอันนี้ชื่ออะไรสวัสดีครับ คนนี้ชื่อไฮไฮดรา นี่ผู้หญิงเหรอมิสมิสทรีนะเป็นผู้หญิงผิวสีรูปนี้ก็ดูน่ารักเหมือนนะแต่ว่าขอบูลลี่ขอบูลลี่โมเดลนี้หน่อยเดี๋ยววะแม่งเอ๋ย อันนี้บ้านด็อกเตอร์นี่ไงด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์จะให้ slime เรามามั้งผม skip เลยนี่ไงให้ slime เรามาละมันต้องเอา slime ไปปลูกอะปลูกไม่เป็นว่ะอันนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือน quest กลางเมืองอะมันก็ไม่เชิง quest หรอกคือถ้าเราได้ของในเนี้ยมันก็จะได้ reward แต่ถ้าเราเก็บของป่าถ้าเราตกปลาครบตามเนี้ยมันก็จะได้ reward แต่ reward เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ย slime มันใช้ไง นี่เหรอ อ๋อนี่ไงบรูลงไป แล้วเราก็รอมันโตโอเคนี่ต้นต้นบนซ้ายนะต้นบนซ้ายจะเป็นตัว slime ตรงนี้ ทำไมเข้า cutscene อ่ะ อ๋อด็อกเตอร์จะมาสอนตรงกลางเมืองผมรู้แล้วด็อกเตอร์ที่เราปลูก slime แล้ว สองผลิตภัณฑ์เข้าด้วยกันแล้วก็จะกลายเป็น special สามารถ combine พืชสองอย่างเข้าด้วยกันได้ สี่สิบบาทนี่ไงซื้อได้เม็ดนึงเดี๋ยวผมจะเอา มูทาโต้นะกับ radish กับ กับ radish นะเดี๋ยวเอาไว้ผสมเครื่องเมื่อกี้ที่ด็อกเตอร์บอก โซนต้นเกมจะมีแค่ตรงนี้นะโซนเมืองแล้วก็ด้านบนตรงเหมืองลิ้นเราเป็นอะไร content content นี่นี่โซนเหมืองอยู่นี่ครับ นี่ไง sorry NaKaMa เอ่อ dungeon นั้นถูกปิดนะนายมาทีหลังแล้วแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเปิดของมันเองนะไม่รู้วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ dungeon เข้าได้แค่ตอนกลางคืนด้วยไอ้บ้านเนี้ยก็ไม่รู้ไว้ทำอะไร เอ่อไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลยเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะ กด interact อะไรก็ไม่ได้ตอน demo ก็ไม่เห็นมีอะไรหมดแล้วเนี่ยต้นเกมมีแค่นี้ครับพื้นที่เล่นมีแค่นี้ถ้านับ map ก็มีมีแค่สอง map ให้เล่นเองนะเราต้องรีบฟาร์มตังค์ต้นเกมไปละลุก <laughs> นี่ไง อี เอ็กซ์ พี up เห็นไหมที่ผมบอกพอ อี เอ็กซ์ พี up เราก็จะ craft item ได้ชิ้นแรกที่เรา craft ได้ก็คือกล่องกล่องใช้ไม้ยี่สิบห้าชิ้น craft เลย เดี๋ยวเราจะ craft เอาไว้เก็บเอ่อเก็บไม้เก็บไม้กับก้อนหินเพราะว่าไม้ก้อนหินนี่ ต้องเอาไว้อัปเกรดบ้านครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นฟาร์มฟาร์ม monster ต้องลองต้องมี monster แล้วก็เอา monster ใส่เข้าไปเราก็จะเลี้ยงมันอยู่ใน monster กับไอ้นี่แยกกันนะสัตว์เลี้ยง ของป่าวันนี้เก็บได้แค่สองอย่างนี่อันนี้ฟาร์มสัตว์ เนี่ยน่ะ barn นะ barn นะนี่ไง barn เห็นปะก็คือต้องใช้เงินแปดร้อยใช้ไม้สองร้อยแล้วก็ก้อนหินสองอันนี้น่าจะลงม้ามั้งตังพันหนึ่งไม้ร้อยหนึ่งเหล็กเอ๊ะ หินร้อยหนึ่งแล้วก็เหล็กยี่แล้วก็บ้านก็อัปเกรดได้อัปเกรดก็คือแค่แบบแค่คุยหน้าประตูเนี่ยคุยคุยรูปป้ายบ้านอัปเกรดหนึ่งเงินหมื่นห้าไม้สองร้อยหินสองร้อยแล้วก็เหล็กอีกห้าสิบ เดี๋ยวพาไปดู saloon ก่อนแล้วกันนี่ saloon saloon อ๋อกัปตันแอชอยู่นี่หว่าตอนตอนเช้ามันไปอยู่ที่หน้าหลุมศพนี่หว่านี่มันลูกค้าหน้าใหม่นี่นะ Welcome to Saloon นะที่นี่เป็นที่ relax ตอนกลางคืนนะทุกคนจะมาที่นี่มาหาฉันชื่อว่ากัปตันแอชนะครับอะไรสักอย่าง สามารถมา drink ได้นะก็ทุกวันเนี่ยจะมีเอ่อเฟอร์นิเจอร์มาขายนายสามารถมาเช็คได้นะอ่านี่ไงขายโคลาขายเปียโน ขายนาฬิกา ตู้เกมเล่นได้ปะไม่ได้ทำไมไม่ได้เลย ตู้ jukebox อะ jukebox ก็คุยก็ไม่ได้ นี่เดี๋ยวทางที่เปิดทางแรกต้องเป็นทางนี้นะ เพราะว่าทางนี้จะเป็นเปิดไปแล้วได้ได้ไปตกปลา คืนที่สองผ่านไปครับคนดูด้วยความรวดเร็ว นี่เห็นปะของขายต้นเกมนี่ อันละร้อยยี่ห้าร้อยห้าสิบร้อยยี่ห้าร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองวันนี้ฝนตกด้วย วันนี้ฝนตกด้วยบ้านคนโล่ง <laughs> นี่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  นี่ไง นี่หลังเนี้ยหลังเนี้ยเอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์รูปอ๋อนี่ทรอนเจ้าของร้าน Welcome to เอ่อ Ceremony นะคะ อ่า name combine of Armory Slime อะไรสักอย่าง ฉันชื่อทรอนนะ ฉันจะ Daily Talking อะไรรู้แต่คิดแปลไม่ออก นี่ไง อันนี้ไว้ซื้อ slime นี่ไง อัปเกรดของครับ เห็นปะก็คือ อ๋อ จากจากขั้น basic อ๋อ มันมันมันไม่มีบอนนี่หว่า มันไม่มีเงินเลยแม่งข้ามมาทองเลยเว้ย basic มาเป็นทองเลย แล้วก็ซื้อ slime ที่นี่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีมีดให้เรา จะมีดาบให้เราไปตี slime ด็อกเตอร์มาเชล Welcome to clinic อ่า ฉันเป็นพนักงานของคลินิกที่นี่นะ แล้วก็นี่คือ daughter ลูกของฉันชื่อจอย อันนี้ผู้ชายผู้หญิงคนดู ดูจากแบบบุคลิกภายนอกโดยที่เราไม่กดเข้าอันนี้ก็ไม่น่าจะผู้ชายปะเอ้ยไม่น่าจะผู้หญิงปะดูจากบุคลิกภายนอกที่เราไม่กดเข้าไปคุยไปดูนะ เอาไปไหนแล้วจอยอ่ะโอ้โหผมจะคุยกับจอยซะหน่อยนี่จอยอ่ะผู้หญิงหาเอ้ย มีอะไรขายบ้างอะมีน้ำชาขายแล้วก็ small stamina potion เนี่ยไม่มีอะไรแล้วในเมืองแต่รอต้นไม้โตเดี๋ยวต้นเกมไม่มีอะไรแล้วทำเล่นกับเพื่อนได้ไหมครับ เล่นไม่ได้ครับไม่มีเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่เกมออนไลน์ครับ แต่ก็มี mod มาบ้าง นี่นี่อีจอย เนี่ย จอย บัตรประชาชนกับตัวจริงไม่ตรงกันครับ บัตรประชาชนน่ารักกว่าเยอะเลย ตัวจริงคือแบบมึงไว้หนวดเหรอ หรือว่าเป็นเสื้อสีดำน่าจะเป็นเสื้อสีดำ <laughs> หนวดนั่นคืออะไร <laughs> ไม่มันน่าจะเป็นเสื้อสีดำมากกว่า ไม่น่าใช่หนวดอะคอเสื้อเออประมาณนั้นอารมณ์นั้นคุณบูลลี่จอยอะมันมัน ที่มันอดจะบูลลี่ไม่ไหวไม่ได้ไอ้สัสผมก็รู้เลยมันมันบูลลี่แต่ว่ามันมันอดไม่ได้จริงแม่งสัตว์เลยเฮ้ยเลเวลสองแล้วเนี่ยผม craft รั้วได้แล้วครับ ระบบเกมนี้ก็แปลกดีนะ ผมว่าเขาน่าจะตั้งใจอะมันแบบก็คือเราจะ craft ของได้โดยการอัพเลเวล เลเวลก็ได้จากการจากการทำทุกอย่างครับ ป่า ขุดนู่นขุดนี่อะไรเงี้ยต้องมี mod เปลี่ยนหน้าตัวละครเลยผมว่าเดี๋ยวกันวันที่สี่ของเกมครับ วันนี้รายได้ได้มาแค่ honey pepper สี่สิบบาทฝนตกอีกแล้วสุดยอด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 ฝนตกงั้นก็ไปเลยละกันเก็บของป่าก่อน loop วันแรกๆก็จะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับผมว่าก็เป็นทุกเกมนะ loop วันแรกๆเดินเก็บของป่าแล้วก็กลับบ้านนอนใครเนี่ยสวัสดีครับสไปค์มันพูดเลยวู้ วู้วู้วู้ วู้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 มันอ่านว่าอะไรครับปุ๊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 บเนี่ยปุ๊บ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามคูณสามครับ ทำไมเวลาเล่นเกมทำฟาร์มเราต้องขุดสามคูณสามเลยวะแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เพราะว่าฝนตก easy อันนี้ยังดีนะไม่ไม่มีแบบไม่มีตอไม้ใหญ่ ไม่มีก้อนหินใหญ่อะไรนอนเลยผลประกอบการวันนี้ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้ห้าลงแล้วนี่ไงมันให้ดาบเราแล้วมั้งด็อกเตอร์มาแล้ว ด็อกเตอร์แม่งเดินไอ้เหี้ยสไลด์มาเลย <laughs> นี่สลามมาแล้วสลามมาแล้ว หยวกจวกจวกเฮ้ย help me NaKaMa ช่วยจะด้วย จวกจวบจวบจวบพิว อิสุโคตรแบบเออเกือบไปแล้วไอ้สลามนั่นน่ะมันตามฉันมาน่ะจาก dungeon น่ะ เอ่อมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่นั่นนะมันไม่ปกติเอาซะเลยไปพบฉันที่ด้านบนของเมืองได้ไหมล่ะแล้วก็เอ่ออย่าลืมปลูกพืชด้วยการอ่าใส่สลามเข้าไปด้วยไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่านะอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วมันก็จะให้ดาบเรามาครับนี่ได้ monster มาแล้วง้า แล้วก็ให้ดาบเรามาเราก็ดาบเป็นสลามมันมันไม่ทำอะไรเราเลยนะเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เนี่ย <laughs> มันแค่เอาไว้ให้เราฟันเพื่อเพื่อเอาไปปลูกเป็น monster ต่อไป มัน อุ้ยเวลสามแล้วเราทำ wood path ได้ก็คือพื้นพื้นไม้เฮ้ยผมลองเอาสีเขียวไปใส่ดีกว่าเราเอาสีเขียวใส่ต้นนี้ได้ไหมมันขึ้นเขียวว่ะใส่ไม่ได้ครับเฮ้ยอันนี้ใส่ได้นี่ขึ้นสีเขียว ไม่ไม่ได้เหรอ อ๋อใส่ได้นี่ไงแบะมันอันนี้ก็ใส่ได้สีเขียวเฮ้ยอันนี้ใส่ได้สีเขียวอ่ะใส่นี้แบะ อุ้ย อะไรอ่ะอ๋อ อันนี้เหมือนเร่งโตเหรออ๋อนี่เร่งโตครับสลามเขียวไว้เร่งโตเนี่ยเราได้ผลผลของมันมาแล้วมูมูทาโท อันนี้โตแล้วได้แล้วเนี่ยอันนี้เท่ากับเรามีสลามตรงนี้นะเนี่ยมีตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ผมลองเอาเมล็ดนี้ไปผสม ด็อกเตอร์ ใส่เข้าไป นี่ เฮ้ยได้อะไรมาได้มาทาโทลาบิช hybrid seed นะครับอ่ะ hyper crop that cannot be อ่ะ slime grow ก็คือไม่สามารถทำให้ slime โตได้อันนี้เราปลูกตรงไหนดีอะปลูกแยกเลยเหรอปลูกแยกเลยเหรอ นี่ไง อ่ะลองไปด้านบนก่อนเหมืองเหมืองน่าจะเปิดแล้วนะเรามี monster แล้วอะเพราะว่าที่ด็อกเตอร์บอกว่าด้านบนมีอะไรบางอย่าง นี่ไงเหมืองเปิดแล้วเอ้ย dungeon เปิดแล้วเฮ้ยมนุษย์มัมมี่เหรอวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ ด็อกเตอร์ผมมาตามมาตามนัดแล้วด็อกเตอร์มันบอกให้เรามาตอนนายเห็นนั่นหรือเปล่า มันเอ่อมันเป็น slime pumpkin อะไรสักอย่างมันสตาร์ทมันเกิดมาจากที่นี่มันอยู่ข้างในเอ่อมันกลายเป็น slime pumpkin จากเมืองที่เราปลูกไว้มี slime อยู่ใน dungeon เออนั่นแหละสวยหน้าดี นี่มาแล้วดันไหนมอนวะ เด็กเดี๋ยวหาแรกก่อนว่าชั้นนี้ไม่มีมอนนี่หว่าอ้าวสบายมีแก้ปริศนาไหม <laughs> ไม่มีไม่มี อุ้ย อันนี้มีเป็นล้านเลยเอ้ยแต่นี้มันสลามเนี่ยแล้วแดงๆนี่คืออะไรอะ แดงๆไม่อยากเดินชนเลยมันคือ monster ใช่ไหม ผมตีสลามก่อน สลามเป็นล้านเลยครับ ชัว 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 ผมว่าแดงๆน่าจะมอน เดี๋ยวลองเดินเดี๋ยวยังไงเราต้องตีมอนตัวหนึ่งไปดิ
มันมันเหมือนรูบี้มากเลยอะพี่
มันคือเลสคริสตัลเฮ้ยทำไมรอบนี้มาไม่เจอมอนในเนโมแม่งเจอฮะเป็นไปได้นี่ไงเจอแล้วเนี่ยมอนเนี่ยเดินน่ะหัวแดงๆนั่นยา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 เอาผมรู้แล้ว spacebar ไปทำอะไรเฮียไปหนีมอนเอง <laughs> ขอคุณแรกก่อนขอคุณแรกก่อนอย่าดิเฮ้ยมันเดินตามใหญ่เลย อ่าเดินติดอ่าโดนเอ่อบล็อกดิโดนบล็อกก็ดิโดนบล็อกก็ดิ โอ้ย <laughs> เดินมาชนแล้ว มอนชื่อเอ่ออ่าอ่าชื่อเฮียนี่นะมอนเราจะมีสามท่านะครับแต่ว่า เรายังใช้ไม่ได้เพราะว่าเลเวลเรากระจอกเรามีแต่ท่าชื่อว่าสแลม แอนิเมชันก็คือการวิ่งเข้าไปจุ๊บปิ้วลบทีละหกปิ้วเฮ้ยมันตีแรงจังผมจะตายแล้วหนีเร็วมู มูมูทันโกะหนีเร็วมูทันโกะมีรันหรือเปล่าหนีไม่ได้ด้วยสแลม เฮ้ย
มอนมันเวลสี่ตัวพี่เวลหนึ่ง
แม่งเอ้ยโดนเวลสี่ดักตบมอนผมแตกเอากลับมาโรงพยาบาลมา ฉันเอ่อฉันเจอนายอยู่ข้างนอก dungeon นะดูเหมือนว่านายจะได้รับบาดเจ็บจากใน dungeon หรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นแหละแต่สามารถมาที่นี่ได้นะเอ่อโอเคขี้โกงไอ้ควายเลเวลสี่
พี่ต้องมีพี่ต้องมีพี่ต้องจับมอนเพิ่มเออผมผมผมสงสัยมาสักพักแล้วทำไมเกมนี้ตกลงมันเกมทำฟาร์มหรือเกมจับ
สองอย่างรวมกัน
ทำไมคนทำฟาร์มเขาถึงใส่หมวกแก๊ป
เอาหมวกได้รับแรงแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าจากซีตาโชรู้จักว่าซีตาโชอ่ะ งี้เร่งโตเราไปทำอะไร
ก็เร่งโตไง
บ้ามันมันเร่งได้แค่แล้วถ้าผมใส่ ไม่นะถ้าพี่ใส่แล้วมันกลายเป็นพืชอ่ะ
ลองไงก็ต้องลองเราต้องเรียนรู้แล้วตอนนี้กดไปเลยหนึ่งอันหนึ่งต้นโบ๊ะ
อุ้ยเป็นโค้ดเป็นเอ้ยเป็นมอนเลยเป็นมอนเลยเอ้ยซีตาโช ไปนอนไปนอนเนี่ยโอ้วิธีปั๊มมอนนี่เองนะครับอันนี้เราก็ได้เอ้ยถ้าเราปั๊มตัวนี้แล้วตัวนี้เราใส่เดี๋ยวอันนี้เราใส่ผิดปะวะเราใส่ต้นเกมมันเลยไม่ไม่โตปะไม่รู้ว่ะแล้วถ้าผมใส่ตัวนี้อ่าอะไร are you not stamina เอาสลามใส่ต้องมี stamina ด้วยเหรอมุกเง นอนดีกว่า <laughs> ใส่ก็ไม่ได้ไม่มี stamina ผลประกอบการวันนี้นะครับ
ที่ห้องพี่แม่งโล่งอยู่ห้องพี่แม่งโล่งเหมือนตอนเราเล่น Stardew แล้วก็โดน
อ้าวพี่ renovate มาพี่ renovate มา
โดน อ๋อโดนขนออกบ้านเหรอ
<laughs> Summon เฮ้ยอุ้ยน้องเอาตัวเดียวกับตัวนั้นเลยอ่ะตัวเดียวกับที่เราโดนตบเลย หนึ่งเอ้ยขายได้ด้วยขายได้บาทเดียวแล้วเราเอาสองมอนสองตัวอยู่ด้วยกันได้ปะเยโด นี่เป็นไง ไปเลยซาโตโชเราเราสาม
แต่นะ
ไม่พี่อยากรู้ว่าเราสามารถ
เฮ้ยพี่พี่
ลากได้กี่ตัวน่าจะได้แค่สองตัว ไม่ได้แล้ว you can only hold type อ๋อ มันมันบอกว่า type มันซ้ำกันก็เลยนี่เก็บได้แล้วมั้งเอ้ยนี่เก็บได้แล้ว เฮ้ยไปลงดันเลยดีกว่า นอนแม่งตอนคืนเลย เหมือนเราต้องดูเลือดมอน สมมติเราฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วมอนเราเหลือเลือดน้อยปุ๊บก็ต้องกลับบ้านแหละ เพื่อ save เพราะถ้ามอนตายแม่งตายเลยอ่ะ ไม่มียาฮิวไปเลย ขอเจอแบบเลเวลหนึ่งเลยเนี่ย หรือคำว่าเลเวลหนึ่งก็คือแบบมอนเลเวลหนึ่งอุ้ยนี่ไงมอน มานี่ไอหนูมานี่มาไอหนูเลเวลสองมา เอ้า มันเอามาสู้ตัวเดียวอ่ะ
ก็สลับอย่างที่บอกอะถ้าพี่ตายอย่างที่บอกต้องเอาสังเวยพี่ต้องแบบเอาโปเตเอาตัวมันฝรั่งขึ้นมาก่อนเสมออะพี่ <laughs>
ก็คือเอามา last shot เนี่ยเหรอ last shot เพื่อได้ อี เอ็กซ์ พี
ก็หมายถึงว่าพออย่างน้อยถ้าตายตัวแรกก็จะตายเข้าใจตัวแรกก็จะตายก่อน
นี่นี่ตัวนี้ชนะด้วยท่าครอนี่แน่เฮ้ยได้ เอ็กซ์ พี แล้วอุ้ยมอนลูกตาน่ากลัวมาก
สลับตัวป่ะสลับตัวเอามันฝรั่งขึ้นมาแทนนี่
สลับไง โอ้นี่สลับงี้ว่ะนี่ไง สลับได้สลับได้ เราช่วยกัน up level ไงอ่าเลเวลหนึ่งเหมือนกันนี่ โดนอัดสแลมนี่ไงทีละหกมัน
ที่เพราะว่ามันตายแล้วตายเลยนั่นแหละแม่งเลยแบบ
สแลม
มันเลยต้อง save เยอะอะ
นี่เนี่ย เฮ้ยมันตีทีละแปดสแลมเอาแตกครับนี่โดนมาทันโคนะครับเอ้ยมูมูทันโคลัดช็อตผมว่าเราต้องกลับแล้วว่าเลือดมอนเหลือแค่นี้สู้อีกตัวก็คือเสี่ยงตายแล้วอะก็เหมือนมันบังคับให้เราแบบค่อยๆลงอะต้องจบยิมสองก่อนครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วแปลก
<laughs> ไปไปล่าเข็มกัดเหรออุ้ยอุ้ยลูกตาดักกูไปแล้วไปเลยกันไปแล้วครับผมไม่โลภผมไม่โลภของเต็มตัวได้เดี๋ยวเราต้องซื้อกระเป๋าก่อนเออใช่พันหนึ่งซื้อกระเป๋าอยากรู้แค่ว่าเราสามารถพามาได้ผมว่าเราน่าจะพามาได้เยอะมากเลยมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วเราต้องไม่ต้องให้อาหารมันเหรอแล้วเลือดมันรีไงแล้วเสียงอะไรข้างหูวะอู้อู้อู้
ๆและสมุดนั่นมันมันคือข้อมูลป่ะพี่
โอ้ยนี่เราต้องได้เราต้องทำสลามฟ้าเด็กตัวหนึ่งนี่ไงสลามแดงได้ตัวแรกมาเทนโก้สลามเขียวไม่ใช่อันนี้สลามเขียวบอกเฉยๆว่าเอาไว้อัปเกรดเอาไว้เร่งโตนี่ไงสีเขียวพืชเขียวอ๋อมันเป็นชนิดพืชเป็นชนิดพืชนี่ไงเนี่ยมีอีกตัวนึงนี่ไงมีฤดูบอกอ๋อก็คือฤดูแรกมีมีสี่มอนก็คือแบ่งเป็น
สีฟ้าไม่รู้ว่าอะไร พี่ต้อง
dry wet แล้วก็ dark ผลประกอบการของวันที่อ่าวันที่หกนะครับได้มาเจ็ดร้อยเอ้ยผมว่าอันนี้เราปลูกผิดแน่เลยแม่งไม่โตแล้วอ่ะ
บั๊กเหรออ้าวพี่